แล้วตอนนี้ก็เวลา 8 นาฬิกา จากร้อยเอ็ดสาเกตนคร เราจะมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร แล้วมาดูกันนะครับว่าจะถึงประมาณกี่โมง ปกติแล้วนะครับ ผมก็จะเป็นคนที่ขับรถช้าเนาะค่อยๆไปจะไม่รีบอะไรนะครับ จะค่อยๆไปขับรถไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรก็แวะกินแวะดูไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็คงไม่ได้แวะบ่อยนะครับ วันนี้มาคนเดียวเดินทางคนเดียวยังไงก็ต้องให้รีบถึงที่กรุงเทพนะครับ แต่ถ้ามีที่เที่ยวน่าสนใจก็อาจจะแวะอยู่นะทุกคน เดี๋ยวไปดูกัน พ้นเขตจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าสู่เขตจังหวัดมหาสารคาม เข้าสู่พื้นที่โคราชแล้วเด้ง วิวมอเตอร์เวย์ M6 นะครับ สวยมากเลยนะครับ ปากช่องแล้วทุกคน ปากช่องก็อีกสัก พักใหญ่ๆกว่าจะถึงกรุงเทพ เหนื่อยๆ จอดแวะพักแป๊บหนึ่ง เพื่อนบอกว่ามีตลาดเปิดใหม่อยู่ที่ใกล้ๆแถวนี้ เดี๋ยวลอง search ดูดีกว่าว่ามันน่าไปไหม เดี๋ยวจะลองไปดู ดูแล้วไม่ได้ไกลเลยจากกลางดงไปก็เป็นเส้นทางที่ทางผ่านถูกไหมจะเข้ากรุงเทพแวบไปออกนอกเส้นทางไปนิดนึง หรือไม่ก็ถ้าจากกรุงเทพจะกลับทางอีสาน ก็ เลี้ยวซ้ายออกไปนิดเดียวเอง ไม่ได้ไกลไม่ได้ออกนอกเส้นทางไปไกลเลย แวะไปสักแป๊บหนึ่งไปหาอะไรกินไปหาอะไรช็อปสักแป๊บหนึ่งพักผ่อนหย่อนใจพักรถให้ชิลๆแล้วค่อยเดินทางกันต่อ ไปกันทุกคนไปครับ ถึงเร็วเกินครับทุกคน <laughs> นั่งรอร้านค้าเปิดให้เยอะกว่านี้ก่อนนะครับ ค่อยไปเดินต่อ ดูสิ มีม้าหมุนข้างหลังด้วย น่าเล่นมากเลยฮะ บรรยากาศเริ่มคึกคักแล้วครับทุกคน เด็กๆเริ่มมาเล่นของเล่นกัน บอกเลยว่าถ้าเมื่อก่อนมีแบบนี้แถวบ้านนะจะสนุกมากเลย อิจฉาเด็กๆทุกวันนี้มากเลยครับทุกคน ได้เรียบร้อยแล้วครับของกิน เดี๋ยวเดินทางกันต่อ ไปต่อที่กรุงเทพครับ ได้มาแล้วทุกคนกลับมาขึ้นรถ คือบรรยากาศน่านั่งมากนะครับ มีสถานที่นั่งมีบริเวณให้เดินเล่น แล้วมีของเล่นเด็กอีกต่างหาก ใครมีลูกเล็กนะ บอกเลยว่าห้ามพลาด ได้นี่มาทุกคน ช็อกโกแลตมิ้นท์เมนูโปรด เรามาชิมกัน เจาะไปเลย ได้รสชาติมิ้นท์อร่อย ว่าจะเดินแป๊บเดียว ตั้งแต่มาถึงก็ตลาดยังเพิ่งเริ่มตั้งนะ สักช่วงประมาณบ่าย 3ที่เรามาถึงที่นี่ ก็เลยแวบออกไปเดินเล่นแถวอื่นก่อนเนาะตอนนี้ร้านตั้งเสร็จแล้วก็สักประมาณ5 โมงเย็นก็ตั้งเสร็จแล้วใครผ่านไปผ่านมาเวลานี้ก็สามารถแวะเข้ามาที่ตลาดโกดังมาร์เก็ตมวกเหล็กได้นะครับ นี่ หมูสะเต๊ะเดี๋ยวเราจะนั่งกินในรถเลย แล้วก็ค่อยเดินทางต่อเนาะเรามาคนเดียวกินในรถ ทีแรกเราจะนั่งกินข้างนอก แต่ทีเนี้ยไม่ได้เอาไมค์มาด้วยไงทุกคนคันจะนั่งกินไปด้วย แล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยอาจจะไม่สะดวกแล้วทุกคนจะไม่ได้ยินเสียง ก็เลยเข้ามานั่งกินในรถดีกว่า สถานที่ตั้งนะทุกคนก็อยู่ที่ตรงข้ามกศนมวกเหล็กอ่ะง่ายๆเผื่อใครที่นึกภาพไม่ออกว่าอยู่ตรงไหน อยากให้ดูตอนเทว่ะ แต่ไม่สะดวก ดูนี่นะจัดไปสิทุกคน รออะไรอ่ะ <laughs> วิธีเด็กอ้วนอย่างเรา หมูอ้วนชวนชิม จัดเก็บให้เรียบร้อย นี่ นี่ น่ากินไหมล่ะ รออะไรอ่ะ จัดไป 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 ใครไม่ฟินไม่รู้นะ อารมณ์ตอนนี้คือช็อกโกแลตมิ้นท์กับหมูสเต๊ะ สุด ที่จอดรถสะดวกสบายนะทุกคน สามารถจอดริมถนนได้เลย ใครมานะ อยากให้ลอง เดินทางผ่านไปผ่านมาเวลานี้ แล้วบอกเลยว่า ถ้าใครนะที่มาจากกรุงเทพนะ ปกติเราออกจากกรุงเทพเราก็จะมาตอนกลางคืนใช่ไหม เลิกงานวันศุกร์เนี่ย เขาเปิดทุกวัน เราเลิกงานวันศุกร์มาจากกรุงเทพมาถึงนี่สัก 2-3 ทุ่มเนี่ย บรรยากาศกำลังได้เลย แวะพักผ่อนแวะเดินเล่นก่อนแล้วค่อยไปต่อ หรือใครอยู่มวกเหล็กนะทุกคน มาลองดูตลาดโกดังมาร์เก็ตมวกเหล็ก มาเดินดู บอกเลยว่า ไม่ผิดหวัง เราแวะเข้ามาก็ไม่ผิดหวังเหมือนกัน เป็นตลาดเปิดใหม่ เนี่ยมองไปกระจกหลังเห็นเด็กกำลังเล่นอะไรนะรถไฟอ่ะน่าสนุกมากเลยตอนเป็นเด็กชอบเล่นมากเลยนะทุกคน ไม้สุดท้าย ใครไม่ได้กิน ถือพลาด จริงๆเลยละในตลาดเขาก็มีหลายร้านนะทุกคน มีร้านหม่าล่า ร้านน้ำร้านหมูสเต๊ะร้านอาหารตามสั่งร้านก๋วยเตี๋ยว อร่อยอ่ะน้ำจิ้ม ก็เรื่อง โอเค หมดละ ทีนี้เราจะเดินทางกันต่อไปที่กรุงเทพมหานครพรุ่งนี้ ไปทำงานที่เรารักกัน ไปทุกคน ตอนนี้เวลา 17:52 น.กินข้าวเสร็จแล้วณตลาดโกดังมาร์เก็ตมวกเหล็กเราจะเดินทางไปกรุงเทพกันต่อ ไป และแล้วในที่สุดก็ถึงกรุงเทพมหานครแล้วครับ โอ้โห ปรากฏว่าหนักหน่วงพอสมควรเลยทีเดียวครับ ขับมาตั้งแต่8 โมงก็ขับเป็นคนขับช้าๆเนาะตอนนี้ถึงสักประมาณ4 ทุ่ม นะครับ ขับช้าจริงๆ เพราะว่าขับไปจอดแวะไปขับไปจอดแวะไป มาคนเดียวมาเรื่อยๆนะครับ ถึงโดยสวัสดิภาพนะครับทุกคนก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ เป็นการขับรถจากร้อยเอ็ดถึงกรุงเทพเพียงคนเดียวครั้งแรกในชีวิตเลย เพราะปกติก็จะมีแฟนนั่งข้างๆมาด้วยตลอดนะครับ วันนี้ ขับมาคนเดียวก็มาเรื่อยๆ จอดทุกปั๊ม <laughs> มันก็เลยช้า แต่ว่าเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วก็ ฝันดีนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ